ครับวันนี้เรามาถอด ชุด อ่างน้ำมันเกียร์ของตัว สามศูนย์ สี่ศูนย์ แอล อี ดูนะครับ อันนี้ก็ช่างกรกำลัง ถอดอยู่นะ
ครับ
ช่างกรมองกล้องหน่อยเออคนหล่อนะครับนะตอนนี้กำลังกำลัง
ครับ
เปิดอ่างอยู่นะครับพอเปิดอ่างปุ๊บเราก็จะมาถอด พวกสมองเกียร์ออกนะครับก่อนหน้านี้อะไรไม่เกี่ยวข้องอยู่รอบนอกเราก็ถอดออกให้หมด นะครับพวก safe เกียร์พวก speed sensor หัวหมูท้ายเกียร์ แล้วก็เปิดอ่างนะ พอเปิดอ่างออกปุ๊บเราก็ไปถอดสมองเกียร์นะตอนถอดสมองเกียร์ต้องระวังนะครับ ไม่งั้นพวก ซีล O-ring เม็ด ลูกปืนอะไรพวกนี้มันจะร่วงนะอันนี้สั้นๆไว้ก่อนเดี๋ยวตอนถอดจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ถ้าอยากจะเรียนซ่อมหัวฮอนเกียร์ก็ทักมานะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า ผมอาจารย์ wisit ครับ ยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ให้ครับโอเค